รัฐวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรามาจาก Impact
เฮ้ย
วิ่งงานวิ่งงาน
อ๋อ อ๋อมุก
อุ้ย ยังดีนะนึกว่าพูดว่ามาจากบ้าน
ครับผม
ครับ
ตัวไหนครับ
มาจากซีรีส์เรื่อง
อ๋อครับผม
เช้าวันนี้เช้าทั้งคู่ครับ
โอเคครับสามอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากซีรีส์ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับ Melody of Secret
เม ไม่รู้จบ Melody of Secret ครับ
ครับผม
แล้วชื่องานวันนี้ล่ะคะ
เสียทำอะไรยัง
Melody of Secret The Third June ครับผม
Third Tune
เอ้ยเกือบแล้วเกือบดีนะท่องมา
กับความพิเศษวันนี้เลย
ครับ
EP ที่3
ครับ
อ่า
พิเศษมากเพราะว่าเราไม่เคยจัด EP 3 มาก่อนเลย
ใช่
ใช่ไหม
ด้วยเหตุจำเป็นหลาย ๆ อย่างครับ ก็เลยต้องมาจัด
อ่ะด้วยเหตุสุดวิสัยมันแบบ
EP 3 ใช่
next control นะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่เป็น
ใช่
EP 3 ก็ปกติจะเป็น first กับ final ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ
มีครั้งแรกใช่
แต่ถือว่าดีนะบุ๊กว่าเพราะว่า EP 3 ด้วยความที่ซีรีส์มันเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วครับ
อืม
ใช่ EP 1 มันก็จะปูพรมไปก่อนอะไรเงี้ย
EP 2ก็พรมลึกหน่อย
ลึกหน่อย อันนี้ตั้งเสาเข็มละตอกเสาเข็มลงไปแล้วครับ
อ่ะ
ใช่
สามนี่เริ่มแห้งแล้ว มาปูไปแล้ว
ปูไปแล้วปูไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ก็สามนี่ก็คือถ้าปกติแล้วเป็น first ทุกคนก็จะมาเขาเรียกว่ามาเริ่มเดินทางไปด้วยกัน
อืม
อันนี้พอ1 2เนี่ยทุกคนก็เหมือนได้แบบว่าได้รู้เนื้อเรื่องกันไปบ้างแล้ว วันนี้เราก็จะมาดูจุดที่มันมีความสนุก มากขึ้น เพราะว่า1 2ก็เหมือนเล่าเรื่องอย่างที่เราเคยบอก3นี่ก็จะเริ่มมีเซอร์ไพรส์แล้ว
อืม ใช่
วันนี้ก็มาดูเซอร์ไพรส์พร้อมกัน
ใช่ มีซีนหวานๆด้วยแอบ spoil นิดนึงครับ ใช่
ใช่ครับ
แต่พวกคุณพิเศษมากเลยนะ EP ที่1 EP ที่2ก็คือเทรนโลกไปเลย
อ่า
ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่
ครับผม
คอยแบบคอยปั่นเทรนให้เรา แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่แบบว่าดูซีรีส์แล้วก็แบบแท็กมาให้อ่านตลอดก็มีหลายคนก็วิเคราะห์ มันก็เหมือนแบบว่าได้ร่วมเดินทางไปด้วยกันก็ขอบคุณมากๆจริงๆก็มีหลายหลายแบบเขาเรียกว่าหลายหลายหลายพูดว่าคอมเมนต์ได้ไหมหลาย
ใช่
ได้คอมเมนต์ได้
หลายคอมเมนต์ที่แบบว่าเราไปอ่านมันก็เขาเก่งเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเก่งเกินบางทีอะไรเงี้ย
แปลว่ามีคนเดาถูกเหรอคะ
เหมือนแบบอ่านนิยายจบแล้ว 4 รอบอะไรเงี้ย
เหมือนอ่านนิยายมาก่อนแล้ว
แปลว่ามีคนเดาถูกเหรอคะพี่ฟอส
โอ้เยอะ
ก็มีเดาถูกบ้างอ่านมาแล้วก็มาเขียนบ้างก็อาจจะใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คาดคะเนครับเป็นการคาดคะเน
มีคอมเมนต์อ่านพี่หมดก่อน
แปลว่า
ครับผม
ครับผม
แปลว่า ตลอด1 ถึง 2 EP ที่ผ่านมาเราก็ไปเช็คตลอด
เช็คตลอดครับก็เช็ค
เช็ค
ก็อ่านบ้างครับใช่ก็มีคนมาเดานู่นเดานี่ก็สนุกดีครับ
มีคอมเมนต์ไหนที่ชอบไหมคะบุ๊ค
แบบว่า คอมเมนต์ไหนที่ชอบอ่ะบุ๊กชอบคอมเมนต์ที่เขา เขาเรียกว่าอะไรเขาเป็นนักสืบอะ
อืม
feel แบบว่าเขาคงอินกับเรื่องแหละแล้วเขาก็ไปสืบว่าเฮ้ยเดี๋ยวอนุจะเป็นอย่างนี้นะบทเพลงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แทนคุณเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่ก็อ่านแล้วก็เพลินดีเราก็แบบเรารู้อยู่เนื้อเรื่องอยู่แล้วครับเราก็แอบขำในใจอะไรอย่างเงี้ย
เอาเยอะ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 เหรอเออเออเลยอ่ะ
ครับ
พี่พอแล้วค่ะ
พี่บอสอะค่ะ
ผมมีอันนึงผมชอบก็หรือว่าบทเพลงเนี่ยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเขาแค่ฝันไป
อันนี้ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ก็ตลกดี
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
บางคอมเมนต์เขาบอกว่าโจรเรียกจับโจรหรือเปล่าคะคุณบุ๊ค
อะไรนะครับ
บทเพลงไอ้นี่เองหรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้อีก
มันเป็นฆาตกรจริงหรือเปล่า
หมาย
ก็เป็นไปได้
เอาไป
บทเพลงแบบไอ้นะจ้างโจรมาจับสร้างซีนให้รักกับแทนคุณ
เอ อ
เออ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ต้องรอดูครับ
หรือบทเพลงจะเป็นตัวโกงซะเอง
ใช่ หรือบทเพลงจะเป็นฆาตกรเองก็ได้
เป็น แบบใหม่แบบใหม่
หรือจะมีบทเพลงอีกคนหนึ่งก็ได้
อ่า
อาจจะเป็นแฝดก็ได้
อ่า
เออ
หลอกไปเรื่อยแล้วตอนนี้
เชียร์ใหม่เลยครับ
แผลไปก่อน
เจ้าของบทประพันธ์เครียดเลยเนี่ย
ครับผม
มาต่อค่ะ
อ่ะซึ่ง EP นี้มันต่อเนื่องจาก EP ที่ผ่านมาคืออะไรคนเริ่มสืบเริ่มมีการสืบสวนเริ่มมี จำกันได้ละ
ครับ
เออหลังจากนี้มันจะยังไงดีคะ มันจะได้
spoil ไหม
ที่บอกได้แบบไม่ spoil
เออ
ก็ถ้าดู EP ที่2ก็จะ บทเพลงเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ recheck แทนคุณเรื่อยๆจากในแบบ จากในหนังสือ
อืม
ที่เขาจำไม่ได้แต่ว่าเขาบอกคุณลักษณะว่าแทนคุณต้องอย่างนี้ต้องมีแผลที่ข้อมือนะ
อ่
อืม
แล้วทำไมคนนี้ไม่มีแผลที่ข้อมือ
า
อืม
ก็เลยต้องไปถามว่าเฮ้ย ถามเอ้ยเลเซอร์มาเปล่ายุคนี้2025เลเซอร์เนียนไหม
แล้วเราเลเซอร์มาไหม
อะไรนะฮะ
แล้วเราเลเซอร์มาไหม
โอเลทั้งตัว เนียนกิ๊บผมบอกเลย <laughs> ทำตลอด
ชอบชอบ
ไม่เชื่อละไม่เชื่อละ
ชอบเออเออเอออ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
แต่ก็น่าเสียดายนะวันนี้มีแค่เราสองคนจริงๆก็
อืม
ในเรื่องก็ มีน้องแจน
แจ นมีพี่บุญ
จะไปเรียกเขาจ่าไม่ได้นะต้องเป็นสารวัตรนะ
เออเขาโกรธ
สารวัตรเหรอ
สารวัตร
เขาก่อนเจอเขาเขาบอกว่าเขาเป็นสารวัตรนะ
เออ เป็นสารวัตรใช่ไหมครับโอ้เข้มมาเลยอ่ะแจนอ่ะ
น้องพลอย
มีพลอยด้วย
เออเออ
ใช่
อ่ะพูดถึงได้นะเขาไม่มาเดี๋ยวพูดถึงได้นะว่า
ครับพูดถึงเขาได้นะฮะ
เออเออ
อ่ะ
ก็
เล่าถึงในเรื่องก่อนว่าแบบ
ครับ
ครับ
เพื่อนๆในเรื่องอ่ะคนแรกก่อนคุณแจนเมื่อ
อืม
แจนก่อน
กี้
อา
แจน
คุณแจนเป็นไงคะ
แจนก็เป็นสารวัตรครับผมเป็นเพื่อนของแทนคุณ
อืม
อืม
ส่วนพี่บุญเนี่ยก็เป็นนักข่าวเหมือนกันเป็นเพื่อนของผม
อืม ใช่ครับ
แล้วก็มีใครอีกนะมีเจนาลี
ใช่น้องพลอยน้องพลอย
น้องพลอยก็เป็นน้องของแทนคุณครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มี ใครอีก
บุญแล้วบุญแล้ว
มีหมวดอ่ะ
เออมีหมวด
หมวดไง
พี่หมวดเออใช่หมวด
น้องหมวด
อืมเป็นวิเตอร์
พี่เติ้ลมีพี่เติ้ลด้วย
ใช่
เป็นไงทุกคนเห็นผู้กำกับแล้วนี่ที่เขาบอกว่าเขามาเล่นนี่เขามาเล่นเป็นอะไรฮะเล่นเป็นโจร
เออ เป็นโจร มาช่วยแจมไง
ใช่ครับมาแจม
การทำงานเป็นยังไงบ้างคะ บุ๊กกับแจนเป็นยังไงบ้างคะพี่ฟอร์ด
บันเทิงดีครับ
เอ่ยชื่อ <laughs> เอ่ยชื่อเลยบุ๊กกับแจนเป็นยังไงบ้างคะพี่ฟอร์ด
สนุกมากครับตอนออกกอง
สนุกมากครับก็เขาสองคนก็จะมีมุมแบบชอบแหย่กันอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบ
อืม
ไม่ยอมแบบชอบชนะกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่ feel แบบฉันก็ลูกพญานาคหมื่นเหมือนกัน
ใช่
เออเรียกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราจะไม่ใช่ตัวโดนครับ
เออเออ
เออ
เออใช่เดี๋ยวเราต้องสู้คนเป็นไง
อ่าเพราะเราได้ข่าวมา
เออ
เออ
ว่าคุณก่อนที่คุณจะเป็นตัวโดนคุณรีบโยนไปให้ตัวโดนอีกคนหนึ่งรับแทน
ตอนนี้อะครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้บุ๊กพยายามเอาคนอื่นไปเป็นตัวโดนละ
อ่
นี่ตั้งแต่
ใช่
า
ลิทูแล้ว
เริ่มอยู่เป็นแล้วเริ่มอยู่เป็น
ตอนลิทูนี่บอกพลอย
เออ
หนูโดนแน่เรื่องเนี้ยหนูตัวโดนพี่ไม่
เออ
ใครบอก
โดนแล้วลูก
ใช่เหรอบอกตอนไหน
เออบอก
เออเออเออ
โดนพลอยโดนเรื่องเนี้ยพลอยตัวโดนอะไรอย่างงี้
อ่ะแล้วสรุปใครเป็นตัวโดนในกองคะพี่ฟอส
ผมว่าสลับกันโดนอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ เออ
แล้วแต่วันแล้วแต่วันแล้วแต่วัน
อืมแต่พี่
ผมบางทีก็โดนผมบางทีผมก็น่าสงสาร
โอ้ยใครจะไปกล้า
โอ้
โอ้โห
ใครกล้า
ใคร
โอ้โหรับบทตัวโดนเฉย
ใครจะไปกล้าทำเธอ
ส่วนมากพี่บุญนะพี่บุญจะไม่ค่อยโดนครับ
ขนาดป้ายยังกลัวเลย
อะไรนะป้ายล่วงเลยเหรอ
กลัว ไปกลัว
ไม่ยังกลัวเธอเลยคุณฟอส
เออเธอคิดดู
ตายแล้วสาบานก็ตายฟรี
แปลว่าจริงๆ
สาบานก็ได้สิเออเออเออ
แปลว่าจริงๆในเรื่องถึงจะดราม่าถึงจะอะไรนี่แต่นอก
ครับ
นอกกอง
กองนอกฉาก
ในกองก็
เออ
ใน
เออก็
คือแบบ
กอง
คือ
ในกองบันเทิงมากครับ
บันเทิง
ใช่ด้วยความที่ซีรีส์มันเครียดเนาะเหมือนเราก็แบบปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยพอแบบออกนอกซีนปุ๊บก็เล่นบ้ากันไปเลย
ใช่ครับ ใช่
ก็เห็นได้จากไลฟ์ผู้กำกับเนาะผู้กำกับไลฟ์แต่ละทีก็คือเต้นยับเหมือน
<laughs> เต้นกันเลย
เต้น
กัน
ใช่ผู้กำกับนี่หนักสุดเลยครับ
ยาบ วันนี้เขามานะ
มา
วันนี้เขามาวันนี้เขามา
ตายละ
เป็นไงได้ทำงานกับผู้กำกับ
พี่เตอร์
เต้นเออ
ก็สนุกดีครับ
สนุกครับพีเตอร์เขาก็
ใช่
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
อืม
เป็นคนที่แบบว่าคอยมี energy นำพวกเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเดินเข้ากองมา8
อืม
โมงพีเตอร์แล้วเอ้ย ผมถ่ายเว้ย
เออ
เอออย่างเงี้ย ใช่
บางทีก็อยู่ๆก็เต้นเลย
จริงๆอย่างนี้เลย
บางทีอยู่ๆแบบเครียดๆอยู่ก็เปิดไลฟ์
อืม
เต้น
เปิดไลฟ์ขายของ
ขายของ
อ่า
แล้วก็ขายไอ้นิยายอะไรอย่างงี้
เออ
เออ
ใช่ใช่ก็น่ารัก
แปลว่าทำให้บรรยากาศในกองก็คือไม่ตึงเครียดเวลา
สนุกสนุก
ใช่ใช่
เพราะถ้า
ใช่
หรือว่าเห็นแล้วเครียด
ดูเนื้อเรื่องอ่ะค่อนข้างเครียดนะดู2 EP คือแบบ
เครียดมากเออ
ไม่เขาหลอกเขาหลอก
เครียดเลย อ่
เอา
จริงๆสนุกตลกจะตายซีรีส์อะ
า
เอา
เรื่องอะไรนะสนุก
ซีรีส์คือตลกเหรอ
สนุก
ตลกตลกเป็นซีรีส์ตลก
เอาเหรอซีรีส์อันนี้คือ
ตลก
อ๋อ
ขายตลกเหรอ
เดี๋ยว EP หลังๆตลกแล้ว
comedy
comedy ครับเริ่มขายขำแล้ว
ใช่ฮะ
หลังๆไม่คนดูเริ่มเคลียร์ไม่ออกก็หัวเราะเองเลย
บุ๊กหัวเราะกี่โมงลูก
อะไรนะครับ
บุ๊กจะหัวเราะกี่โมง
ประมาณ
วันนี้เลยคืนนี้เลย
วันนี้เลยครับ EP 3หัวเราะเลย
อ่
หัวเราะเลย
ผมบอกเลยว่า
า
ใช่
เบรกสุดท้ายมีเซอร์ไพรส์
แน่
อ๋อ
น้ำตาไหลแบบสำลักความสุข
อ่ะ
เออ
โอ้โห
ถ้าไม่มีนะ
ซึ้ง
โอ้โหถ้าไม่มีนะ
นึกก่อนนึกก่อน
นึกก่อนว่ามีเปล่า
ซึ้งเลย
จะลบภาพ EP แรก
เออ
ที่
ลืมเลย
ฉากบางฉากของพี่ได้ไหม
ลืมเลยลืม1 2เลย
ฉาก
จริงป่ะ
EP แรกอ๋อ EP แรกเบาเลยครับเบา
3 มานี่
ไอ
เลย
้
ใช่
EP 3นี่ติดคิ
ติดจริง
เริ่มมาละ EP 3เริ่มมา
นี่ไงแบบ เออแบบโบ๊ะเดียวตาย
เราถึงเลือกให้ดู EP นี้ใช่
โบ๊ะเดียว
หัวแตก
ปะ
แต่ละประโยค
ใช่ครับ
เออ
จะบ้า
เราเลยตอนจริงๆก็จัดให้จัด3แต่แรกเลยฮะ
เออ
Accident มาพอดีเลย
เออเพราะว่า EP นี้คือมันจะพีคเลยถูกปะ
สนุกเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แต่ว่ามันก็จะไม่ได้พีคสุดหรอกเพราะนี่เพิ่งต้นเองแต่ผมว่าในช่วงเปิดมาเนี่ยผมว่า3เนี่ยเริ่มเป็นการปิดท้ายช่วงแรกได้ดี
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้
อ่
อืม
เดี๋ยว 4 5 6นี่ไล่แล้ว
า
อ่า
7 8 9นี่ต้องจับให้ได้แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
จบพอดี
จบ
10พอดี
ยังไงอ่ะบุ๊กอีก spoil EP 3ให้ฟังหน่อยสิว่ามันจะขนาดไหน
อะไรนะครับ บุ๊กว่า EP 3เริ่มเข้าเนื้อเรื่องจริงๆแล้วครับ
ที่ต้องเตรียมอะไรเข้ามาในโรง ไม่
ก่อนหน้านี้แค่น้ำจิ้มครับผม
อ๋อ
อันนี้ออเดิร์ฟเฉยๆครับ
อ๋อ2 EP
main course เริ่มมาเสิร์ฟแล้วครับ ใช่แต่เป็นแท็กกระดูกไปก่อน
ต้องกินอะไรอ่ะเมนูนี้คือเมนูอะไรอ่ะ
ซี่โครงหมูครับ แต่มาแค่กระดูกก่อนเนื้อยังไม่มา
อ๋อคือ2 EP นี่คือแค่
เป็นซุป
อ๋อเป็นซุป
ใช่เป็น truffle soup ครับ
พอ EP 3ก็คือ
กระดูกก่อน
กระดูก
ครับแล้วเดี๋ยวเนื้อค่อยมา
แต่ว่าคนดูที่เขารอข้างนอกเนี่ยเขาต้องเตรียมอะไรเข้ามา
ทิชชู่ก่อนเลย
ทิชชู่ครับ
เพราะว่ามันแบบ
ร้อน
ร้อนไม่
ไม่ใช่
คนเข้ามาเต็มโรงไงบัตรมันโซเอาอ่ะเนาะ
โอ้ยวิธีการคิดฉบับใหม่
8 นาทีด้วย
ไม่7 7 ครึ่ง7 ครึ่ง
ไม่ได้อวดอันนี้แค่เล่าให้ฟัง
เล่าเฉยๆถ้าอวดนี่ยิ่งกว่านี้
ลองดูลองอวดดู
แปลว่าจริงๆคือเหมือนแฟนๆเขาก็รอคอยเนาะที่จะได้มาดูกับเรา
ใช่ครับเพราะว่าซีรีส์ของแบบพวกเราฟอร์ดบุ๊กที่แบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็นแค่เราอย่างเงี้ยมันก็นานมากๆแล้วผมว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่อบอส หรือแบบอองชองเตเลยเพราะว่าเรื่องอื่นอาจจะเป็นหมู่มวลไม่ว่าจะเป็นโอลิเฟนสายรหัสอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบว่าเป็น power แบบรวมๆเลยกลับมาคู่อีกแล้วใช่ใช่
ก็เลยได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม
ใช่ครับผมว่าแฟนๆคิดถึงแหละเพราะว่าตั้งแต่จบ สายรหัสเทวดาเนี่ยก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเลย ใช่ก็แฟนๆก็รอนานพวกเรา
ครบปีพอดีป่ะครับเหมือนจะครบปีพอดีเลย ใช่
ใช่เขาเลยแบบ อยากมาแบบมาคิดถึงมาหาอะไรแฟนๆก็มาจากหลายที่เลยเพราะว่าเรื่องนี้ก็ได้ข่าวว่าขึ้นเทรนหลายอันดับหนึ่งหลายที่ทั่วโลกเนี่ย
อันนี้บอก
ชอบมากเลยอ่ะฉบับใหม่มากการอวดเนี่ย แบบใหม่ๆ
ที่ไหนบ้างนะ
ที่ไหนบ้างนะ
โอ้หลายประเทศเลยครับ
เห็นเขาบอก
จริงๆจริงๆไม่ใช่แค่เอเชียด้วยนะเหมือนจะยุโรปด้วย
ยุโรปด้วย
ยุโรปด้วย
แล้วเห็นแบบไปไกลเหมือนกันนะลาตินอเมริกาก็มีอันดับ EP 1ก็17กว่าประเทศก็ได้อยู่ก็ได้
สายข่าวเราแม่นยำเหมือนกัน
นี่ไงเขามีนักข่าวไง
เขาเป็นนักข่าวไง
ผมส่องเก่งก็ขอบคุณแฟน
แต่ว่าหลังจาก EP 3ตั้งแต่ EP 3เป็นต้นไปก็ได้อีกใช่ไหมคะ
สาธุ
หรือว่า
แรงต้นแรงต้นแรงตอบคุยได้มุ้ย อยากให้แฟนๆแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า on ช่องวันด้วย on ช่องใหญ่ ใช่ไหม ก็ต้องได้แฟนๆของช่องวันมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะปกติ on แต่แบบ GMM 25อะไรเงี้ยได้ฐานใหม่ฐานใหม่ใช่ครับใช่
ซึ่งก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วตัวซีรีส์เองก็เหมือนมีแฟนๆกลุ่มใหม่มาด้วยไม่ใช่แค่กลุ่มที่เป็นแฟนๆเรา
มีแม่ป้า
บุ๊กก็แถบนู้นเนาะแถบลาตินอเมริกันแถบยุโรปน่าจะมีเพิ่มด้วยช่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บางที มีแฟนๆบางคนก็แบบว่าเขาแท็กมาบอกว่าฉันมาจากแบบมาจากนู่นบางคนมาจากสเปนอย่างเงี้ย
โอ้ my god
ใช่บินมาหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไกลอยู่ก็ขอบคุณนะครับ ใช่
เราได้ฐานแบบแม่ๆเพิ่มขึ้นไง
ใช
อืม่
อ่ะวันนี้อยากจะรู้ว่าจะบรรเลง <laughs> เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยวันนี้อยากจะรู้ว่าจะบรรเลงเพลงเป็น เลเวลความเร็วหรือว่าช้าคะ
เอาวันนี้เป็นบรรเลงแบบเพลงใหม่นะฮะ
คืออะไรวะ
เป็นเพลงใหม่ก็ชื่อเพลงว่าความรักในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ มัน official วันนี้
โอเค
เพลงบุ๊กมาแล้ว
อ๋อวันนี้ปล่อยของฟอสแล้วปะ
ใช่วันนี้ปล่อยของผม
อ่ะพูดได้แล้วดิ
พูดได้แล้วผมกดแชร์ story ไปแล้ว
อุ้ยแต่มีคนข้างๆเหมือนยังไม่ได้แชร์
แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วค่ะ
เกือบแล้ว
ชื่อเพลงก็ยาวนะชื่อเพลงชื่อความรักเปลี่ยนจากความลับเป็นความรัก
ใช่ยัง
สักสั้นๆได้ไหมคะ
นั่นสิฮะสักท่อนบุ๊กลองไงนะ
เพลงเธอค่ะ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นเพลงกู
อันนี้ได้
เดี๋ยวเราไปรอฟังในซีรีส์
เดี๋ยวรอฟังดีกว่าเดี๋ยวรอฟัง
เพราะว่าในวันนี้เราจะมีโชว์เพลงนี้ครั้งแรก
อ๋อไม่มีครับ
เอาแฟนๆรอดูอยู่
แต่ว่ามีในซีรีส์ ใช่แต่วันนี้จะร้องเพลงใหม่
แล้วเมื่อกี้ไม่ใหม่เหรอ
ไอ้นะฮะ มีใหม่กว่า พอดีว่าขยันอะไรอย่างงี้ บุ๊กช่วยกูหน่อยเร็ว จี้กูไม่อยู่เลย
พี่บุ๊กลอยแล้วอ่ะ
ลอยอะ
พี่บุ๊กลอยแล้ว
ครับผม
เพราะเพลงของพี่ฟอสเป็นเพลงแรกในชีวิตเลยที่ได้ร้อง
ที่ได้ร้องใช่ครับใช่ใช่แต่จริงไม่ว่าจะร้องเดี่ยวร้องคู่จริงก็ขอแค่ร้องไปกับบุ๊กได้เรื่อยๆเลยครับ
เดี๋ยวนะ พี่ไอเอาขึ้นรถดิ
แป๊บนึงการที่บุ๊กวันนี้เธอแพ้ค่ะ
ครับผมวันนี้อึนมากเลยครับวันนี้ทุกคนเป็นจุดๆๆหมดเลย อะไรครับวันนี้ตื่นเช้าครับตื่นเช้า
วันนี้ฟอร์มเขา top form มาก
ตายเลย
ฟอร์มเหมือนนอนเต็มอ่ะวันนี้
เฮ้ยวันนี้นอนเยอะจริงเดี๋ยว นอนมา
พี่แกพูดหวานแล้วพี่บุ๊กบ้างไหม
ครับผม
เมื่อกี้เขาหวานไปแล้ว
สักมุกอะไรครับ
เอาสักตับสักตับเลย
สักตับเหรอ ไม่รู้จะเล่นมุกอะไร ไปก่อนไม่รู้จะเล่นมุกอะไร รู้ชักแค่นี้แหละครับ ไม่มีแค่นี้หมายถึงพูดเฉย
ฝากดีกว่าครับ
ๆครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ Melody of Secret นะครับก็ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับทาง3เอ๊ะอะไรวะ
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวัน31แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่วิว 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผม